กับโลกในปัจจุบันกับในอดีต เปลี่ยนไปกันคนละเรื่องเลยนะครับ เราใช้รูปแบบเหมือนปี 1970 1970 ก็ 2513 นะครับ เราจะใช้ รูปแบบเหมือนปี 2513 1970 ไม่ได้แล้วนะครับ เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่ได้แล้ว ทั้งเรื่องชีวิต เรื่องธุรกิจ เพราะส่วนผสมในอดีตสู่ปัจจุบันเนี่ย กับส่วนผสมปัจจุบันสู่อนาคตมันคนละระนาบกันนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ โลก คือเปลี่ยนทุกนาทีเลย นะครับ นะเพราะนั้นเนี่ย โลกเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะครับ ปี 1978 ก็เท่าไหร่ครับปี 1978 ก็ 2521 นะครับ นะ ถึง 2012 ก็ 2555 นะครับ ราคาน้ำมันจากลิตรละ 6 บาทนะครับ นะราคาน้ำมันจากลิตรละ 6 บาทเป็นลิตรละ 35 ถึง 50 บาทนะครับ เพิ่มประมาณ 6.6 เท่านะครับ นี่คือในปีนะ 19787 ถึง 2012 ทองคำล่ะครับ ทองคำเนี่ยบาทละ 4,000 ครับสมัยก่อนบาทละ 4,000 เพิ่มเป็นนะครับบาทละ 4,000 ก็เป็น 30,000 ถึง 40,000 บาทเพิ่มเท่าไหร่ครับ 6 ถึง 7 เท่า นะครับ นี่คือ สถานการณ์ ใน เมื่อ 1987 ถึง 2012 แล้วเงินเดือนจบปริญญาตรีล่ะครับ จาก 8,000 เพิ่มเป็น 15,000 บาท เพิ่มเพียง 0.8 เท่าเท่านั้นเองล่ะครับ เมื่อกี้ น้ำมันเพิ่ม 6.6 เท่า นะทองคำเพิ่ม 6.7 เท่าแต่เงินเดือนปริญญาตรีเพิ่ม 0.8 เท่าเท่านั้นนะครับ โลกเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน โลกเปลี่ยนความคิดต้องเปลี่ยนครับ วิธีการต้องเปลี่ยนการสร้างชีวิตสร้างอนาคตไม่ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะครับ นะ เพราะนั้น มันจะต้อง มีการ ปรับ นะจะต้องปรับทั้งความคิดและอะไร หลายๆอย่าง แล้วทำยังไงต่อครับหรือไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกดีไหม นะเพราะว่าปริญญาตรีถ้าอ่านข่าวล่าสุดเนี่ยนะ อีก 500,000 คนคือจบมาแล้วไม่มีงานทำนะ ในปัจจุบันนี้ข่าวล่าสุดเลยนะครับ โอ้ไปเรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอกดีไหมล่ะเพื่อจะได้แบบ ออกจบออกมาแล้วมันจะมีงานทำที่ดีๆหรือ ไม่เรียนต่อโท ต่อเอกก็ เข้าทำงานกับบริษัท ยักษ์ใหญ่ดีไหม อย่างเช่น Facebook YouTube Google Amazon นะครับหรือ Yahoo นะ ดีไหมทำงานกับบริษัทใหญ่ๆแบบนี้ ระดับโลก ดีกว่าไหม ไม่ง่ายในการที่จะ เข้าไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆ แบบนี้ เพราะนั้นทำอะไรต่อล่ะครับทีนี้ นะ ถ้าอ่านข่าวปัจจุบันเนี่ย จะเครียดเลยน้องๆนักศึกษาจบใหม่ ทำอะไรต่อหรือหนทางสู่การเป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรใหญ่ๆล่ะครับ ทำในองค์กรขนาดเล็กที่มีโอกาสเติบโต หรือเลือกทำงานธุรกิจที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตล่ะครับ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรใหญ่ๆอย่างเช่นปตท.หรือแบงก์กรุงเทพหรือแบงก์ใหญ่ๆเนี่ย นะ เราทำงาน นะในองค์กรขนาดเล็กที่มีโอกาสเติบโตได้ไหม หรือเลือกทำงานในธุรกิจที่มีแนวโน้ม การเติบโต นะ ธุรกิจอะไรที่มีแนวโน้มของการเติบโต เราก็ มาดูนะครับเราก็ดูวิเคราะห์ ดู หรือ ถ้าไม่ใช่ทำงานในบริษัท นะ เล็กๆที่มีโอกาสเติบโตเราเป็นเจ้าของธุรกิจเองเลยลงทุนเองเลย นะ business owner เลยลงทุนเองเลย แต่การเป็นเจ้าของธุรกิจเองง่ายไหมล่ะครับ ก็ไม่ง่ายอีกเช่นกัน การที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็คือไม่ง่าย ต้องมีปัจจัย คือ ธุรกิจอื่นเนี่ย คิดได้วันนี้คิดนั่งวางแผนกัน วางแผนว่าจะทำนี้นะนู่นนี่นั่นนะคุณทำไอ้นั้นคุณทำไอ้นี้เราลงกันนู่นนี่สุดท้ายทำไม่ได้เพราะ ปัจจัยเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญ คือต้องลงเงินคุณมีเงินเท่าไหร่หุ้นส่วนยังไง ลงทุนเงินลงทุนทำเล นะประสบการณ์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่แข่งปัจจุบันไม่ใช่คู่แข่งเหมือนเดิมนะครับ จีนโอ้โหสินค้าจากจีน ราคาถูก หรือแม้แต่สินค้าคนไทยไม่ต้องจีนนะครับนะเขาผลิตทีหนึ่งเยอะแยะ โลตัสเซเว่น บิ๊กซีแมคโครพวกนี้ผลิตสินค้าเยอะแยะขายได้ในราคาถูก และเราจะไปลงทำอะไรล่ะครับทีนี้ มันมีปัจจัย ยากมากๆเลยในปัจจุบัน นะครับ ถ้าน้องๆ ที่จบใหม่มาลองคิดดูนะครับหรือคนที่ทำงานแล้ว มาสักระยะ1 2 3 ปี 5 ปีเนี่ยนะ เราก็จะรู้ว่าวันนี้แข่งขันกันมาก เอ๊ะวิเคราะห์มาถึงขนาดนี้แล้ว แล้วเราจะทำธุรกิจอะไรดีล่ะครับทีนี้ <laughs> มันมีปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยทีนี้เราทำธุรกิจอะไรดีล่ะครับ นะ คนรุ่นใหม่ที่จะประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ คนรุ่นใหม่ๆที่จะประสบความสำเร็จในวันนี้ ประเด็นแรกเลยนะครับต้องมีวิชั่น มองเห็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นใน 3-5 ปีข้างหน้า มองเห็นโอกาสที่คู่แข่งมองไม่เห็นครับ ต้องมีขบวนทัศน์ที่ก้าวทันกระแสโลกรู้ว่ากระแสโลกจะไปทางไหน รู้ว่า โลกต้องการอะไร เห็นไหมโลกมันปั่นป่วนไปหมดนะครับ ตอนนี้นะไม่รู้ว่ามันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่ อิหร่านรบกับอิสราเอลนะครับนะทรัมป์นะได้เป็นประธานาธิบดีของอเมริกานะเกาหลีเหนือรบกับเกาหลีใต้รัสเซียรบกับยูเครน โอ้โห นี่โลก จีนกับอเมริกานะครับ นี่โลกมัน ปั่นป่วนมากเพราะฉะนั้น คนรุ่นใหม่ ที่จะสำเร็จในวันนี้ นี่ต้องมีสองปัจจัยนี้ ในการที่จะมองว่าเรากระแสโลกไปทางไหนแล้วทำอะไร แน่นอนครับถ้าคนที่มี เงินคนครอบครัวมีเงินคุณพ่อคุณแม่มีเงินมีธุรกิจ เรื่องพวกนี้ก็โอเคครับยังคง คิดต่อยอดได้อยู่ แต่ถ้าคนที่ไม่มีล่ะครับวันนี้ นะ คนที่ไม่มีก็ต้องทำงานประจำหรือทำงานจ้าง ข้าราชการไม่ต้องพูดถึงนะรับสมัคร ตำแหน่ง2ตำแหน่งสมัครกันเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่น นะเพราะนั้นเนี่ย นะ น้องๆคนรุ่นใหม่ นะเดี๋ยวนี้ไม่อยากทำงาน นะ ประจำไม่อยากทำงานกินเงินเดือนนะครับนะ เพราะนั้นเนี่ย จะต้องทำงานยังไงอ่ะ มีทางเลือกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็คือ ธุรกิจ ประกันชีวิตที่ปรึกษาประกันชีวิต นะ หรือว่าถ้าเป็นที่ Rabbit เนี่ยเราเรียกว่า HA Financial Advisor ที่ปรึกษาประกันชีวิตครับ นะ วันนี้ ประกันชีวิตในประเทศไทยเนี่ย มีแค่ 37% ยังไม่ถึง 50% ซึ่งถ้าเราเทียบกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงบ้านเราอย่างเช่นมาเลเซีย 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์100 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ก็ 170-80% ญี่ปุ่น 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะ ประเทศไทยเรานะ 47% 37% โทษที 37% ยังไม่ถึง 40% นี่คือโอกาส ยังไงล่ะครับเพราะว่ามันเติบโตแน่นอนครับ ธุรกิจประกันจากวันนี้ไปเติบโตแน่นอนในสมัยอดีตนะ เติบโตไปค่อนข้างช้าเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีการสื่อสารการให้ความรู้ต่างๆนะครับคปภ.ก็มากำกับดูแลให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของประกันหลังจากโควิดเป็นต้นมาคนก็หาซื้อประกันกันเยอะแยะมากมายนะครับสมัยก่อนขึ้นอยู่กับกระทรวงพาณิชย์เดี๋ยวนี้ขึ้นกับกระทรวงการคลังนะโดยที่นะรัฐบาลเป็นผู้กำกับดูแลแล้วมันเติบโต 1,000,000%ครับ ในวันนี้ เพราะนั้นอยากจะแนะนำนะครับในงานตัวแทนประกันชีวิตหรืองานที่ปรึกษาประกันชีวิตเนี่ยนะมันเป็นงานยังไงล่ะครับ ในงานของเรางานตัวแทนผมทำงานนี้มา32 ปีแล้วครับ งานของเราเราช่วยให้คนจำนวนมากเพื่อให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ นะ หน้าที่ของเราเราจึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเช่นเดียวกัน อย่างเช่น เราไปให้คำปรึกษา นะ สมมุติเขามีลูกเขามีครอบครัวเขามีภาระ เขาดูแลพ่อแม่รายได้มาจากหัวหน้าครอบครัวคนนี้ หน้าที่ของเราก็คือไปให้คำปรึกษาแนะนำหัวหน้าครอบครัวคนนี้เพราะเขาไม่รู้ ว่าถ้าเกิดรายได้เนี่ยมันหยุดลงด้วยเหตุผลหลายประการด้วยกันเนี่ย นะด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งก็ตาม นะ หยุดลง นะการเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือแม้การจากไปก่อนกำหนดแล้วคนข้างหลังเขาจะทำยังไงล่ะ ลูก ยังเล็กๆนะยังต้องไปโรงเรียนบ้านที่กำลังผ่อน รถที่กำลัง ใช้อยู่ที่ส่งลูกไปโรงเรียนจะทำยังไง หน้าที่เราก็ไปให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ถ้าเขา เข้าใจตัดสินใจเราก็จัดการดำเนินการให้เขา เขาได้ ความคุ้มครอง ได้ความมั่นคง เมื่อเขาได้ความคุ้มครองได้ความมั่นคง เราได้ในสิ่งที่เราต้องการเช่นเดียวกันก็คือการเป็นที่ปรึกษาไม่ได้ปรึกษาฟรีนะครับ บริษัทจ้างให้เรามาเรียนรู้จ้างให้เรามาศึกษาทำความเข้าใจและก็ไปให้คำปรึกษาลูกค้าลูกค้าซื้อประ กรมธรรม์มา 100,000 บาท เราได้ค่าที่ปรึกษา 40,000 บาท 40% สมมติ ปีแรก 40,000 บาท แต่เงินนี้ไม่ได้เป็นเงินของลูกค้านะครับ ลูกค้าซื้อประกันโอนเงินเข้าบริษัท โอนเงินเต็มเข้าบริษัท นะ บริษัทออกใบเสร็จให้ เต็ม 100,000 บาท แต่หลังจากนั้น บริษัทเป็นคนจ่ายค่าคอมมิชชั่นมาให้ครับ ตัวแทนที่ปรึกษา นะนั่นคืองานของเราช่วยให้คนจำนวนมาก เพื่อให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการได้ความคุ้มครองได้ลดหย่อนภาษีได้เก็บออมเงินเพื่อบั้นปลายของชีวิต นะทุกอย่าง นะ หากเขาเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุเขาไม่ต้องเบียดเบียนพี่น้องเบียดเบียนสังคมเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นี่คืองานของเราครับ งานของเรา ช่วยให้คนจำนวนมาก เราชวนเขาเข้ามาร่วมงานกับเรา นะ เขาทำงานประจำอยู่โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆรายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณถ้าทำงานแรกๆก็10,000 15,000 20,000 บาทสองคนสมมติสองสามีภรรยาก็ประมาณ 3-4 หมื่นบาท อยู่ในเมืองใหญ่ๆนะมีครอบครัวมีลูกและมีบ้านมีรถนะ โอ้เขาต้องการรายได้เพิ่มขึ้น เราก็ชวนเขามา โดยใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานหรือวันหยุด นะ เข้ามาศึกษาอบรมงานนี้อย่างจริงจัง นะ เหมือนกับผมสมัยก่อนทำงานอยู่ที่โรงแรมเลิกงานก็มาอบรมกับหัวหน้า เลิกงานก็มาอบรมกับหัวหน้าตอนเย็นวันละ 1-2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ออกพบลูกค้า และก็ทำแบบนี้อยู่ 4-5 เดือนแล้วก็ลาออกมานะ เราก็สามารถเพิ่มรายได้ตอนที่ทำงานพาร์ทไทม์บางเวลาอยู่ บางเดือนก็ 5,000 บางเดือนก็ 10,000 บางเดือนก็ 20,000 ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็เลยออกมาทำงานนี้อย่างเต็มที่ นะ เราชวนเขามา เขา ทำงานเพิ่มขึ้นเขามีรายได้เพิ่มขึ้น เอาไป ให้กับครอบครัวสร้างอนาคตสร้างฐานะ ส่งลูกนะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี่คืองานของเราคือช่วยให้คนจำนวนมาก ให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาได้รายได้เพิ่มเขา ได้เอามาจุนเจือครอบครัวนะ เราในฐานะที่เป็นผู้บริหารเป็นโค้ช เราก็ได้ค่าบริหารค่าที่ปรึกษาเช่นเดียวกัน ตัวแทนคนหนึ่งที่เราฝึก ที่เราชวนเขามาเขาไปขายสมมุตินะเขามีลูกค้า200คนสมมติปี2ปีก็ตาม 2-3 ปีมีลูกค้า200คน คุณรู้ไหม เท่ากับ เขาได้ช่วยเหลือครอบครัว พี่น้องต่างๆที่อยู่ในครอบครัว200คนนี้ 5-6,000 คนนะ และถ้าเรา มีช่วยให้คนหลายๆคนเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราก็ได้ช่วยเหลือคนจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับนี่คืองานของเราครับ งานตัวแทนยิ่งพูดยิ่งมันลึกซึ้งมากนะครับ นะ แต่ต้องเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษา มันเป็นงานที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ธุรกิจอื่นคุณต้องไปลงทุนทุกอย่างสินเงินทำเลนะ ทุกเรื่องแต่อันนี้คุณไม่ต้องลงทุน สินค้าเขาก็คิดให้เรา นักคณิตศาสตร์ประกันภัยคิดให้เรานะทุกอย่างนะคุณจะขายแบบไหนสินค้าการเงินสินค้าประกันสุขภาพสินค้าโรคร้ายแรงสินค้าเขาก็คิดให้เราราคาเขาก็กำหนดให้เรา ตามอัตรามรณะนะอายุเท่านี้เบี้ยประกันเท่านี้อายุมากเบี้ยมากอายุน้อยเบี้ยน้อยยุติธรรมมาก ราคาเขาก็กำหนดให้เรานะระบบเขาก็พัฒนาให้เราระบบเนี่ยลงทุนกันเป็นร้อยร้อยล้านนะครับนะมีมือถือมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้ได้ตลอดตรงไหนนั่งตรงไหนก็ทำงานได้ระบบสามารถเข้าไปดูอัปเดตข้อมูลลูกค้าข้อมูลตัวแทนนะลูกค้าซื้ออะไรไว้บ้างยังไงดูได้หมด นะครับระบบเขาพัฒนาการตลาดเขาทำให้ โดยเฉพาะ Rabbit ประกันชีวิตจำกัดมหาชนโอ้โหการตลาดนี่สุดยอดเข้าไปทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับ นะโฆษณาใน 7-Eleven นะ Plan B หรือ VGI ป้ายใหญ่ๆทุกจังหวัดนะโอ้โฆษณาในกรุงเทพและ ปริมณฑลและต่างจังหวัดนั้นนะป้ายใหญ่ๆเนี่ยทั่วเมืองสีส้มไปหมดเลยนะครับ นะการตลาดเขาก็ทำให้ ระบบพัฒนาให้ขายได้แบ่งกันคนละครึ่งกับบริษัทขาดทุนคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะครับมันมีธุรกิจไหนบ้างที่ขายแล้วกำไรเลย 35-40% ล่ะครับ เก็บเบี้ยมา 100,000 ได้ 35,000 หรือได้ 40,000 ปีแรกและยังลูกค้าส่งไป 20 ปีเราก็ได้รายได้ 20 ปีนะครับแต่มันลดลงไปตามจำนวนปี มันมีธุรกิจไหนล่ะครับน้องๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นี่คือทางเลือกที่ ข่าวออกมาว่านักศึกษาจบใหม่ 500,000 คนครึ่งล้าน ที่ไม่รู้จะทำอะไร วันนี้ให้โอกาสกับตัวเองคุณไม่ได้เป็นลูกจ้าง นะคุณมาเรียนรู้อบรมก่อนนะและคุณตั้งใจจริงคุณสามารถที่จะมีรายได้ภายใน3 ปี 2 ปี 3 ปี หลักแสนแน่นอน นี่คือตัวคุณ นะ เพราะคุณคนเดียว คุณคนเดียว ก็สามารถทำให้หลายชีวิตมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะครับ ผมรับรองนะครับ นะ วันนี้ Rabbit ประกันชีวิตจำกัดมหาชนเราขยายมาในภูมิภาค นะ ปีนี้เป็นปีแรก และตอนนี้เราเปิดสำนักงานที่จังหวัดภูเก็ตสำนักงาน Rabbit ประกันชีวิตอยู่ที่ 17/13 นะครับนะ ถนนเจ้าฟ้าดาวรุ่งตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นะ ที่จังหวัดกระบี่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อวันที่ 8 นี้นะครับที่นะอยู่ตรงข้ามห้างบิ๊กซีจังหวัดกระบี่นะครับใกล้ๆธนาคารเกียรตินาคิน นะและเรามี plan ที่จะเปิดที่จังหวัดตรังนะครับพัทยาและก็โคราชในทีมงานของเรา Innovation Group นะครับนะวันนี้ เราพร้อมมากๆนะครับในการที่บริษัทพร้อมมากๆในการที่จะนะขยาย นะธุรกิจ นะ คุณ ไม่ต้องลงทุนบริษัทเป็นผู้ลงแต่คุณต้องลงแรงลงความคิด นะ นี่คือธุรกิจของคุณครับ เราไม่ได้เป็นลูกจ้างของ Rabbit นี่คือธุรกิจของเราเหมือนกับคุณเปิดร้านถ้าคุณไม่ไปเปิดนะคุณไม่เอาใจใส่นะทุกอย่างสมมติคุณเปิดร้านอาหารขึ้นมาแล้วคุณไม่ไปคุณเปิดบ้างปิดบ้างนี่มันก็เจ๊งตั้งแต่เริ่มต้นแหละครับ นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ควบคุมตัวเองได้ไม่มีใครบอกว่าคุณไปเปิดร้านนะหรือคุณไม่เปิดคุณนี่นู่นนี่นะคุณต้องคุมเองทุกอย่างคุมตัวเองเหมือนกันกับงานนี้คุณพบลูกค้าหรือไม่ก็ไม่มีใครว่า นะถ้าคุณพบเวลาไหนก็ได้เวลาคุณจัดได้เพราะไม่ต้องไปตอกบัตรลงเวลาไม่ต้องไปสแกนนิ้ว เพราะคุณเป็นเจ้านายของคุณเอง นะครับ เพราะนั้นวันที่17นี้ ที่จังหวัดภูเก็ตเราจัดงาน Level Up Life นะครับชวนคนเข้าสู่อาชีพที่สำนักงานตัวแทน Rabbit ของเรา นะครับ นะ เวลาบ่ายโมง เรียนเชิญชวนท่านที่สนใจเข้ามาฟังฟรีนะครับ มีกาแฟมีเบรกให้เรียบร้อยและก็ฟังถ้าโอเคก็ไปต่อ ถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรคุณก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรนี่ครับ นะแต่อยากจะบอกว่า นี่คือธุรกิจแห่งอนาคตเลยทีเดียวล่ะครับ